นี้ได้เวลาสมควรแล้วด้วยการแจกทูนะ วันนี้ก็จะมาแจกครั้งที่สองแจกทูร้อยสิบทูครั้งที่สอง จุดกลับแม่ง <laughs> นะก็วันนี้ไม่เปิดกล้องนะที่เกียจเปิดนะครับเพราะว่ารีบแจกนะครับ ก็ปิด ปิด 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 เอ่อ เขาเรียกว่าปิดคนร่วมกิจกรรมนะครับ มีที่สี่สิบคนนะ ก็ ปิดตอนหกแปด หกโมงนะครับ อ่า นี่เพิ่งกลับมาจากห้างเลยครับ ไปเที่ยวเพื่อนมานะครับ โอเค ก็มีแค่นี้นะครับ อันนี้คือ อืม อันนี้ อืม เอ้ยงั้นก็ขอแป๊บหนึ่งนะโอเคนะครับ อะไรวะเนี่ย เปิดออฟไลน์แป๊บ อ่า โอเค โอเค โอเคนะครับ ก็มา ตอนนี้ ก็เอาทุกคนมาใส่ไว้หมดแล้วนะครับ หมดแล้วนะ ถ้า ถ้าไม่มีชื่อใครก็บอกได้นะครับ นี่ ตามนี้นะ ผมก็ไล่ น่าจะหมดแล้วแหละ ผมเล่นไล่แม่งมาหมดเลยนะ คนที่ไม่มีก็อาจจะเป็นแบบ เอ่อ เอามาอย่างนี้นะ ไม่ไม่มีเฟซอะไรอย่างเงี้ย ผมก็ไม่รู้จะให้ยังไงครับ ให้ทางอีเมลก็ไม่ได้นะ
เหรอ เหรอเหรอเหรอจริงเหรอ
เออ ใช่
เฮ้ย
มึงมาก็กวนตีนกูเลยนะ
เอา เฮ้ยขอโทษพี่
โอเคครับ ก็หมดแล้วก็ถ้าเขียนชื่อโฟก็ได้ โฟแปลว่าสี่นะ อันนี้ได้เหมือนกันนะครับ โอเค ผมก็ใส่ชื่อทุกคนไปแล้วนะ เดี๋ยวลบลบชื่อแบ็คฮาร์ดี้ก่อนนะ
อ้าวเฮ้ยขอโทษ อยากได้
โอเค โอเคครับ มาสุ่มกันเลย
จะเปลี่ยนชื่อ
โอเค ปุ๊บ Control C โอเค
ไลท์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 ตีม
ไลฟ์สด <laughs> กูไลฟ์ไม่เป็น นะฮะ โอเค นี่ไง โปรแกรมสุ่มนะ ใส่เข้าไป โอ้โห
สามถึงสี่ทุ่มเดี๋ยวม้ามา
ครั้งครั้งแรกนี่สุดยอด รู้สึกว่า ไอ้กิจกรรมแจกทูเนี่ยแบบ ครั้งแรกคือ ไม่ค่อยมีคนมาเมนมามาเล่นเลยนะ ดูครั้งสองดิ โคตรเยอะดิ
เท่าไหร่วะ
เป็นประมาณเกินประมาณสามสิบคนอะ ใครแล้วไม่มีถึงสิบคนเลยมั้ง สุดยอดครับ แหมทีนี้เป็นกันจังเลยเพื่อเรื่องถูก
มึงถ่ายอยู่เหรอ
ถ่ายอยู่
นี่มึงถ่าย
ถ่ายอยู่ดีเออ
อ้าวเหรอ
นะ ขอโทษที่คำหยาบ นะ โกเมนอย่าเบิ้ง
มิตรจอมิน
โอเคครับ เรามาสุ่มกันเลยนะครับ ซูเปอร์ อะไร <laughs> ช่วงอ่านไม่ออก มา ไอ้ดี้ชอบเลขอะไร
ฮะ อ่า เลขเลขเลขห้า
เลขห้า กูชอบเลขสี่เป็นเก้า
เปิด
โกมินชอบเลขอะไร ไอ้โกมิน
ก่อน
มึงชอบเลขอะไร
สิบ
สิบเหรอ
คิดกันดิ
เออ <laughs> คิดก่อน
ไม่
ฮะ
ไอ้เหี้ยนิ้วนิ้วเคส
เออ อ๋อ นิวเคสกูต้องมึงมึงพูดมึงพูดคิดก่อน
นิ้วกลางเลขสามแล้วกัน
เออ เลขสามเหรอ เลขอะไร
นิ้วกูเคล็ดไอ้เหี้ย
นิวเครส
ไปหักนิ้ว
มันบอกว่า
กูถามมัน
โป้ตัวเองเมื่อกี้
เลขอะไร
ถามว่าเลขอะไร
กูเอาเลขสาม
โอเคเลขสามใช่ป่ะไอดี้เป็นเก้าของกูกับไฮดี้บวกกันเป็นเก้าของมึงเอาเลขสามไปลบกันเก้าแปดเจ็ดหกหกครั้งนะมา
เออ
คนแรก ตึง
กู
ตึง
กู กู
กู
กู
ไอ้รับเพื่อนกูเอง รับคนแรกเอ้ยผมไม่ซ้ำผมซ้ำเออ
ไม่
ไอ้ดำคุงผ่านไปแล้วขดำคุงเฮ้ยคนที่สองได้ดำคุงอ่ะเพื่อน
อีกแค่ครั้งเหรอ กู
ดำคุงคนที่สี่เฮ้ยคนที่สาม คนที่สองได้ดำคุงคนที่สามได้มีโอกาสอีก
มีโอกาสใหม่ใช่ไหม
โกมินซ่า <laughs> ชื้นคุง ชื้นคุงก็คือไอ้โกมินนี่แหละ
อู้
คนที่สี่คนที่หกใช่ไหมเอาอ่ะเอาคนที่หกใช่ไหม
กู เออ
โอเค
กู
เออคนนี้
โซดาคนที่หกใช่ไหมโอเคคนที่คนที่ห้าแล้ว
กู
เก้าแปดเจ็ดโอเค มึงจะเอามึงหมดเลยเหรอ
กู
ไอ้มิกไปแล้วโอเคสุดท้าย
กู
สุด <laughs> มึงจะ
แฟนคลับยังได้ใช่ไหม
แฟนคลับต้องได้ไหมคราวนี้ไม่เอาเพื่อนต้องได้เอ้ยเอาแล้ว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 
ให้แฟนคลับมันบ้างเถอะไอ้เหี้ย
เออ
กู
ให้แต่แม่เพื่อนแม่งได้อย่างเดียว
ก
เฮ้ยได้แฟนคลับูอ่ะเพื่อน ชื่อชื่อใส่เขาเขียนผิดมั้ง
What the fuck is this?
ใช่เหรอ
คนที่เคยเล่นจากกิจกรรมครั้งที่หนึ่งอ่ะถ้าจำไม่ผิดชื่อเนี้ย โอเคนะครับชื่อ
กู กูต้องได้
มึงยังไม่จบเหรอเนี่ยเขาน่าจะชื่อ
อีกหนึ่งครั้งหนึ่ง
ไม่น่าจะชื่อนี้นะน่าจะเป็นชอช้าง